สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาหนองบัวครับพี่น้องมาหนองบัวหลายๆเนี่ย หรือว่า แถวบ้านผมเอิ่นว่า หนองทาครับพี่น้องหนองทาครับบัวสิหลายครับพี่น้องนี่ครับผม หนองนี่บัวหลายแต่ว่าปีนี้ ด้วยความที่มัน มันแล้งเนาะครับพี่น้องหญ้าหนาแห้ง นี่ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดเหยื่อเขียดครับผมได้เขียดมายี่สิบตัวผมก็เลยมาก่อไว้เบิ่งกันครับน้องนี่สิมีปลากินบ่ครับ นี่ครับผมตะเวนกำลังขึ้น ออกมาหกโมงแล้วครับพี่น้องเพราะว่า เหยื่อเขียดผมใส่ไว้เศร้าหลัง นี่ครับใส่ไว้นี่ลองมือครับ ได้เขียดมา บ่หลายครับพี่น้องก็เลยมาก่อลองเบิ่งครับพี่น้องว่าน้องนี่สิมีปลาตีบ่ ครับผมบรรยากาศน้อง นี่หญ้ามันหนาแห้งครับพี่น้องเพราะว่า มันอันนี้มัน น้ำบ่ท่วมนะครับหญ้าเลยเกิดดีนี่ขนาดข้าเจ้ายำข้าเจ้านี่ หาแมงขี้เต่าแมงดาไปแล้วยังบ่ยังบ่ค่อยแตกอยู่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง อีผ้ารุ่น คู่หลังเลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่หลายเนาะ <laughs> ใส่ ใส่บ่หลาย เพราะว่าเฮา ได้เหยื่อมา บ่หลายเนาะ เอาเขียดมาลองเบิ่ง บ่ตีแล้วครับนะ บ่ตีเขียดผมสิปล่อยเด้อครับพี่น้อง เห็นไปไงซะ ครับผมปลาน้องนี่สิกินบ่เหยื่อเขียด สิมีบ่ปลาใหญ่ๆก็หายากเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่น่ะ ครับผม ยังคือเก่าครับบ่มีปลาตีเลย บ่มีปลาตีตัวนี้พี่น้อง ยังคือเก่า โอ้ย หลังนี่ตีครับพี่น้อง หลังนี่ถือครับ โอ้ยตัวปลาไหม ไม่ยังละมาเหียนมัน นี่ครับผมปลาเหยื่อเขียด โอ้ย แมงมาแทะเบิดครับผม เอาไปปิ้งครับ นี่ครับน้องมันเป็นประมาณอย่างสี่แหละครับพี่น้อง <coughs> เอามาลองเบิ่งครับพี่น้องได้เขียดมากกัน แต่มาบ่หลายเนาะครับเสียดายแต่ <laughs> เอามาก่อเบ็ดลองเบิ่งกันนะว่า โอ้หลังนี้ก็ถือพี่น้องปลาคือโตบ่ใหญ่ครับ ตายคือตายเนาะพี่น้อง เบิ่งตัวปลาเนี่ยพี่น้อง โอ้ย บ้าตัวปลาไหม นี่แหละครับพี่น้องปลาปีนี้อีหลีครับ เพราะว่าปลามันหลาเนาะครับมันแหลงนี่ ตัวใหญ่บ่ค่อยมีครับตั้งผม โอ้พี่น้องหลังหน้าถือคือกัน หลังหน้าถือครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะอันครับผม โอ้ตัวนี้ไข่อยู่พี่น้องตัวนี้ไข่อยู่ สายหลุดเลยครับพี่น้องสายหลุดเลย นี่ครับผม ตัวนี้เด็กการพี่น้อง โอ้ยนี่ครับผม แต่ว่าก็ยังบ่ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ก็สองตัวนั่นนี่ครับ เขียดข้าปากจุลูเลย โอ้พี่น้องถือว่าถืออยู่แต่มันปลาตัวบ่ใหญ่เนาะ ว่ามันเขียดสิแบบตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่ครับผมข้าปากจุลูเลยอ่ะเก็บครับผม ครับผม น้องบ่ใหญ่นะครับน้องน้อยๆครับก็เลยมาใส่ร่องมึง เหยื่อเขียด โอ้ สามตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เขียดยังๆครับพี่น้อง โอ้ เขียดยังๆตัว หลังนั้นก็เขียดยั่งครับพี่น้อง ขาวเป็นแว่นอยู่นะ นี่ครับ กลางๆนะเป็นบัวนะครับพี่น้อง นี่ครับผมสีเบิ่งความหนาไอ้ความหนาของหญ้าครับพี่น้องนี่ พี่น้องหลายคนว่าคือบ่ใส่ตื่นๆหญ้ามันหนาครับพี่น้องมันหนาแห้งมันหนาแห้งมันบ่แม่นหนาธรรมดาครับพี่น้อง ปลามัน ปลามันบ่มาได้ครับหนาหนาปานนี้ก็ได้ นี่ครับผม กับมีแต่ปลาไหลครับเรื่อยๆมาดีปลาซุ่มนี่มัน บ่ค่อยไปได้ครับปลาขวาหกแบบหนาจังซี่มันไปยากครับ เฮ้ย ครับผมคันมองมองประมาณจังซี่นี่ครับ จังซี่นี่มันมีช่องจังซี่เฮาใส่ได้ครับพี่น้อง มีช่องที่แบบคือคล้ายๆว่าคลอง คลองปลาคลองอันนี้มันเลียนได้ มีช่องสีเฮาใส่ได้ครับพี่น้อง คันซุ่มใดบ่มีช่องนี่ใส่บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ในหนาผลมันบ่ค่อยมาเด้ครับ นี่ก็ยังบ่ถือครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาบ่มาเลย ช่องนั้นก็บ่ถือครับหลังนั้น โอ้ <laughs> ยังคือเก่า เออเดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่งบ่วงหนูต่อครับพี่น้องใส่บ่วงหนูไป เลาะนี่แหละครับผมเลาะหนองนี่เดี๋ยวไปยามเบ็ดแล้วก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผมให้เบิ่งหนูท่านใดมาอยู่ท่านใดมาแพร่ท่านใดมาไข่ เจ้ามาขวดมาหายกินเบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> หนู หนูบ่ท่านใดแพร่เลยเนี่ย เลาะหิมน้ำนี่บ่ค่อยยั่งหรอกครับ เพราะถ้าหนูถ้าเฮาขวดนี่ หายจังซี่นี่ หนูสิบ่ค่อยแพร่ครับผมลูกก็สิบ่ได้ออกไข่บ่ได้ บ่ได้ขยายพันธุ์เลยนะครับโอ้หลังนี่ดึงอยู่บ่ถึก บ่คือเฮาดักเฮายิงครับพี่น้อง เฮาก็สิได้แต่ตัวที่มันใหญ่ๆออกมาเนี่ย จังซี่ เทื่อลูกก็ตายคาหูเลยครับพี่น้อง หนูก็เลยบ่ค่อยหลายปานใด ผมว่าผมได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่เด้ครับพี่น้องข้างหน้า ข้างหน้ามีปลาดิ้นครับผม แต่ว่าหลังนี้บ่ถือครับหลังข้างหน้า นี่ครับผมดิ้นอยู่นี่นะมองหัน ดิ้นควายเสร็จแล้วพี่น้องโอ้ย ปลาแม่ เหยื่อเขียดนี่พี่น้อง มึงครับผม เอ้ย ยังหน่อยบาที่นี่ เอาตัวที่สี่ครับพี่น้องนี่นะ เหยื่อเขียดโอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวไปนะสี่หลังยังคือเก่าครับผมยังตั้งเขียดทองขาวเป็นแว่นอยู่นะเดี๋ยวผมไปกู้เอากันครับ นี่ครับไม้เฮามีปลาอยู่ครับกับ ตัวโบใหญ่เนาะครับ ตัวโบใหญ่ มีปลาอยู่มันตัวโบใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับสี่ตัวได้ครับพี่น้องแต่ว่า เหยื่อเขียดผมงึดหลายตัวหน่อยๆนึง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง บ่วงหนูกันครับพี่น้องผมใส่บ่วงหนูไว้ บ่กี่หลังดอกเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าสิ มีหนูผ่านบ่ เบิ่งครับผมหนู โอ้โอ้โอ้ บ่มีครับพี่น้อง ก็สิบ่ถือหนูพี่น้อง บ่ดินโคคักโคคักโคคัก ห้อยขวดห้อยขี่มันนี่แหละพี่น้อง หนูนี่คือหนูบัวใหญ่คือพี่น้อง ใช้ทิมมันนี่เนาะพี่น้อง บ่ถึก มันบักถูกบักคักเลย ใช้ไปนี่แหละพี่น้องบ่ถึก ถึกมันดิ้นดูราวดูราวดูราวเหรอ มันเป็นหมายเก่าเนาะพี่น้องคือว่าล่ะครับผมใส่ไว้ร่องเบิ่ง <laughs> หมายเก่าหนูมันบ่ค่อยถือตัวครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิลึงไปแล้ว ไม้นี่ นี่ก็ห้อยไม้เลยเต้มึง <laughs> ใส่ไว้อย่างสั่นละครับพี่น้องใกล้หมองใส่เบ็ดเนาะ เอาครับไปสรุปผลงานกันครับหนูบ่มีดอกครับพี่น้องหายากปีนี้ ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเบ็ด ยี่สิบหลังครับพี่น้องเขียด ผมได้มาแล้วผมมาใส่ น้องนี่ลองเบิ่งได้สี่โตพี่น้องแต่ว่าปลามโตบ่ใหญ่ครับพี่น้องปีนี้นี่ โอ้ย ตัวใหญ่นี่หายากพี่น้องส่วนสิได้ตัวใหญ่ปีนี้ <laughs> ได้ตัวใหญ่นี่ ไม่ซ้ำแขนขึ้นไปนี่ก็คือใหญ่เลยเด้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ก็หายากเนาะครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็ รุ่นหลายๆก็ด้ามมีดนะครับพี่น้องหลาย ปลาปีนี้ หน่อยลงมาเนี่ยก็มีครับพี่น้อง กับวันนี้เข้ามาใส่เบ็ด ตอนมาใส่บริไทยพี่น้องมานำแล้วก็ผม ติดบ่วงมานำผมก็เลยเอามาหาเสียบเลาะนี่ซ่องเบิ่งครับพี่น้องเห็นหม่องมัน ห้อยมันคงมันขวดก็เลยปักไว้ บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือ แต่ว่าก็สิหนูก็สมมติว่าบ่แม่นหนูใหญ่ดอกครับพี่น้องอาจจะเป็นพวกหนู หนูหน่อยครับพี่น้อง หนูตระกูลพวกหนูหน่อยบ่แม่นหนูพวกใหญ่ดอกเบิ่งจากขี่เบิ่งจากหยังมันล่ะ ก็นี่ครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผมไปใส่ก็มีอุปกรณ์ติดไปนำเบิดล่ะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ผมไปใส่เบ็ดผมก็ติด บ่วงไปนำอยู่ครับพี่น้องครับพ่อ ข้องหนูควยหนูมันบ่ค่อยพอดอกครับพี่น้อง ส่วนใหญ่หันเลาะหิมน้ำเขาจะเอาสิหายกินก่อน <laughs> บ่ทันได้เป็นคลองเป็นหยังนะครับเพราะตะกรวดปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับพี่น้องก็ นี่ครับเฮาก็ติดไปนำครับพี่น้องค่าได้ใส่ หนูนี่บ่ค่อยเห็นเลยครับปีนี้แล้ง แล้ง แล้งก็หากินยากเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนี่ ปีนี่ปี ฝนปีนี้สิเป็นไงพี่น้องฝนดีผมว่า นกหนูปูปีกปลาเปอนี่หลายแน่นอนครับพี่น้องแต่ว่า ปีนี้ก็ต้องทำใจครับหากินกันแต่ว่า อย่างผมนี่ผมหาพอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมพอหาได้อยู่ครับพี่น้องพอได้กินอยู่บาง คนมันก็หากินยาก คนที่หาไปคงไปขายก็ <laughs> ลำบากครับพี่น้อง ได้พวกกินนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันกับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกับทารุณทาเบิ้งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ